วันนี้มาให้คำแนะนำในการปลดล็อคความเร็วของ จักรยานพับได้ Dong C กันนะครับ รุ่น 9 โช้คอัพนะครับ หน้าตา ใหม่ก็ตัวประมาณนี้นะครับ ที่ใช้ได้นะครับ มาดูความไว ก่อนปลดกันครับ เปิดขึ้นมานะครับ ความไวก่อนปลด อยู่ที่ 23 24 นะครับ แต่ก็จะมีเสียง
อ๋อหรือมันจะ อาจจะสิ้นเดือนนี้หรือเปล่า
ตอนนี้เรามาดูขั้นตอนการปลดความเร็วของเขาดูนะครับ
คือ
หมู
มีผลบังคับใช้1 มกรา 6 8ต้นไป
ถ่ายทำให้พี่หน่อย
ไม่แน่ใจ
นะครับ วิธีขั้นตอนนะครับ1นะครับกำ นะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ2เปิดสวิตช์นะครับ3นะครับบิดคันเร่งให้สุด3ครั้งนะครับ1 2 3แล้วจะขึ้นด้วยตัว E มาครับแล้วก็ปล่อยมือนะครับหลังจากนั้นเรามาบิดดูนะครับ
เออใช่
นะครับ จาก24จะขึ้นมาที่47นะครับ
เดือนนี้
นี่คือการปลดความเร็วแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงมอเตอร์ที่ดังตี๊ดตี๊ดจะหายไปแล้วนะครับนี่คือการปลดความเร็ว นะครับ นี่คือ speed 3ถ้าจะเป็น speed 1นะครับ speed 1ก็จะขึ้นมาที่
เออโอเค ไม่รู้เลย โอเคจ้ะ
นะ speed 1อยู่ที่30 speed 2
จ้า
อยู่ที่39
ค่ะ
โอ้โหขึ้นมาเยอะมากนะครับ speed 3
อะไร
ขึ้นมาที่47โอเคนะครับเอาวิธีการนี้ไปใช้กันนะครับขอบคุณครับ